สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ 27 มกราคม 2564 นะครับขออนุญาตมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันครับผมสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนว่าจะมีวิธีการใช้เงินนะโครงการเราชนะอย่างไรนะครับวันนี้มีรายละเอียดนะครับแล้วก็ลงถึงวิธีการใช้เงินนะของโครงการเราชนะให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับสิ่งที่ควรจะรู้สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับก็จะต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์เนาะหากท่านนะครับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อันนี้ท่านก็ได้รับสิทธิ์นะครับโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนนะครับผ่าน www.เราชนะ .com นะท่านจะได้รับเงินเข้าทันทีซึ่งจะมีการโอนเงินให้วันที่ 5 กุมภาพันธ์นั่นคืองวดแรกนะครับก็จะมีจำนวนเงินที่เข้าให้ 675 บาทหรือ 700 บาทนะวันที่โอนของเดือนกุมภาก็จะมีนะครับ วันที่ 5 วันที่ 12 วันที่ 19 และวันที่ 25 กุมภาพันธ์ส่วนเดือนมีนาคมครับก็จะมีวันที่ 5 วันที่ 12 วันที่ 19 และวันที่ 26 มีนาคมนะครับท่านสามารถใช้สิทธิ์นะครับได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะอันนี้สามารถทบจำนวนเงินที่จะใช้ในแต่ละสัปดาห์ได้ความหมายคือรอให้จนถึงนะครับวันที่ 25 กุมภาพันธ์เนี่ยท่านไปใช้ทีหนึ่งในรอบของกุมภาพันธ์ก็ได้นะหรือจะไปรอให้ใช้ในเดือนอะไรครับมีนาคมเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะครับทีนี้นะครับผมกลุ่มที่จะได้รับนะครับเดิมทีได้รับ 800 บาทต่อเดือนอยู่แล้วท่านจะได้รับวงเงินเพิ่มนะ675 บาทต่อสัปดาห์ซึ่งถ้ารวมเป็น1เดือนก็จะได้อยู่ที่ 2,700 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินต่อคนตลอดระยะโครงการที่ท่านได้ 5,400 บาทนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับได้รับอยู่แล้ว 700 บาทต่อเดือนนะครับก็จะได้รับวงเงินเพิ่มอีกนะ700 บาทต่อสัปดาห์ซึ่งรวม 2,800 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับวงเงินต่อคนตลอดระยะโครงการจำนวน 5,600 บาทนะครับนี่ก็เป็น 2 กลุ่มเนาะเอาละเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดนะครับถึงวิธีการใช้งานนะครับทางด้านของโครงการเราชนะที่อยู่ในกลุ่มของบัตรคนจนกันบ้างเรามาดูอันแรกครับวิธีการใช้งานสิทธิ์เราชนะนะครับที่ผ่านร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC ซึ่งหลายท่านก็คุ้นนะครับในส่วนของการสแกนโดยผ่านเครื่อง EDC อยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่เราใช้สิทธิ์เราชนะนะครับมีขั้นตอนนะครับไม่ยากนะครับมาดูกันเนาะ ขั้นตอนครับก็แน่นอนว่าท่านจะต้องไปเลือกซื้อสินค้านะครับและก็แน่นอนว่าจะรู้จำนวนเงินเนาะท่านก็นำบัตรนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะเอาไปให้ร้านค้า ซึ่งทางด้านของร้านธงฟ้าดังกล่าวครับเขาก็จะกดโดยการชำระด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเสร็จปุ๊บครับร้านธงฟ้าก็จะกดสิทธิ์เราชนะนะเห็นไหมครับอันนี้มีเพิ่มเติมเนาะมีปุ่มให้ร้านธงฟ้ากดสิทธิ์เราชนะเสร็จปุ๊บเขาก็จะนำบัตรสวัสดิการของรัฐหรือบัตรคนจนของท่านเนี่ยนะเข้าไปเสียบเครื่อง EDC ดังว่านี้นะครับโดยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านเสียบเข้าไป เสร็จปุ๊บร้านนะครับร้านธงฟ้าก็จะกรอกเลขจำนวนเงินนะครับที่ท่านได้ซื้อนี่แหละนะครับแล้วก็ทำการตรวจสอบพร้อมสำหรับการกดตกลงนะนี่ก็เป็นวิธีการในส่วนของการใช้สิทธิ์เราชนะผ่านร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC ทนอีกรอบนะครับเราเลือกสินค้านะครับเสร็จปุ๊บเราก็นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนยื่นให้กับร้านธงฟ้าเนาะ ร้านธงฟ้าก็จะกดการชำระเงินด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็จะกดเลือกสิทธิ์เราชนะนะครับแล้วก็เสียบบัตรนะครับสวัสดิการแห่งรัฐของท่านเข้าไปกรอกจำนวนเงินที่ท่านซื้อนะครับว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ตรวจสอบให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดตกลงนะครับนี่คือเป็นวิธีการใช้สิทธิ์เราชนะผ่านร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC นะครับเอาละต่อมานะครับในเรื่องของโครงการเราชนะสำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC เท่านั้นนะครับท่านสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์นะครับที่เป็นร้านธงฟ้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินซึ่งแน่นอนว่าแอปพลิเคชันถุงเงินเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้ผ่านโครงการคนละครึ่งก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับหรือเป็นโครงการที่เข้าร่วมเราชนะใหม่อันนี้ก็มาดูกันว่ามีวิธีการอย่างไรอันนี้คือผ่านแอปพลิเคชันนะครับ วิธีการอย่างนี้ครับผมนะก็คือท่านก็จะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเหมือนเดิมครับแล้วก็เลือกสินค้านะครับให้เรียบร้อยดูจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับในมูลค่าที่ท่านจะซื้อเสร็จปุ๊บท่านก็ยื่นบัตรนะครับให้กับร้านธงฟ้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินดังว่านี้นะครับทางร้านนะครับเขาก็จะทำการนะครับรับชำระนะครับโดยการเข้าแอปไปถูกไหมกดแอปถุงเงินขึ้นมาแล้วก็จะมีไอคอนนะครับที่อยู่ในแอปถุงเงินของเขาก็คือโครงการเราชนะเขาก็จะกดเลือกนะครับในเรื่องของปุ่มเราชนะเมื่อกดเลือกแล้วนะครับเขาก็จะกดเลือกต่ออีกครับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็จะมีรูปภาพปรากฏให้เห็นชัดเจนเนาะนะครับปุ่มเราชนะตามด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อกดนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยนะครับก็จะเด้งมาหน้าที่เรียกว่าสแกนบัตรนะครับเขาทางร้านเนี่ยเขาก็จะเอาบัตรสวัสดิการของรัฐด้านหน้าบัตรของท่านเนี่ยทำการสแกนนะครับเมื่อสแกนเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็จะมีการกรอกจำนวนเงินเนาะที่ท่านซื้อร้านของเขาเนี่ยจำนวนเงินเท่าไหร่เสร็จปุ๊บครับผมก็จะให้ยืนยันนะครับในเรื่องของการชำระเงินโดยการใส่พินนะครับหรือสแกนหน้านี่ก็จะเป็นพินนะครับที่ ท่านต้องมีเนาะนะครับก็จะต้องใส่เข้าไปนะครับในส่วนของพินตัวนี้หรือรหัสผ่านนะครับหรือสแกนใบหน้าก็ได้แล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับเมื่อเสร็จสับผ่านเรียบร้อยก็จะทำรายการสำเร็จนะนี่คือเป็นวิธีการที่เราใช้โครงการเราชนะถูกไหมสำหรับกลุ่มบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านนะฮะผ่านร้านถุงเงินหรือเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับที่เป็นร้านธงฟ้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งก็ดีหรือโครงการเราชนะนะครับล่าสุดนี้ก็ดีทวนอีกรอบนึงนะครับวิธีการที่ท่านจะไปใช้นะครับโครงการเราชนะผ่านร้านถุงเงินนะครับที่เข้าร่วมโครงการเนาะก็จะมีการที่ท่านเลือกซื้อสินค้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะต้องยื่นบัตรนะครับสวัสดิการของรัฐของท่านให้กับร้านดังกล่าว ร้านดังกล่าวครับเขาก็จะเข้าแอปถุงเงินถูกไหมกดโครงการเราชนะนะครับแล้วก็จะกดเลือกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็จะเด้งมาสแกนนะครับร้านนะครับก็จะทำการสแกนหน้าบัตรของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนของท่าน เมื่อสแกนเสร็จปุ๊บนะครับทางร้านเขาจะกรอกจำนวนเงินที่ท่านเลือกตะกี้นี่แหละว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ถูกไหมนะครับก็จะทำการกรอกใส่เสร็จปุ๊บจะต้องยืนยันการชำระเงินนะโดยขั้นตอนนี้สำคัญท่านจะต้องตรวจสอบตรวจเช็คก่อนว่าจำนวนเงินดังกล่าวนะครับมันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เสร็จปุ๊บท่านก็จะต้องอะไรครับยืนยันพินหรือใช้ในเรื่องของการสแกนใบหน้านะครับให้กับทางด้านของร้านค้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเสร็จสิ้นในเรื่องของการทำรายการสำเร็จนะจุดนี้สำคัญนะครับในเรื่องของการใส่พินท่านจะต้องใส่ด้วยตัวท่านเองนะครับเนาะอันนี้สำคัญนะครับหรือสแกนใบหน้าก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าอันไหนสะดวกกว่ากันแต่สำคัญว่าพินของท่านจะต้องรักษาเป็นความลับดีๆอันนี้เป็นการแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องบอกพินนะให้กับร้านค้าเขาทราบนะอันนี้ก็ย้ำเตือนกันก่อนนะครับเป็นการสรุปวิธีการใช้งานนะครับเขาเรียกว่าผ่านทางด้านของร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC ก็ดีมีวิธีดังที่เราแบ่งปันไปหรือจะไปใช้จ่ายนะครับโครงการเราชนะผ่านร้านธงฟ้าที่เรียกว่ามีแอปพลิเคชันถุงเงิน หรือร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งก่อนหน้าสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ร้านที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับโดยตรงก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับทางด้านของร้านค้าก็จะมีแอปพลิเคชันถุงเงินแล้วก็มีกล่องที่เรียกว่าเราชนะรองรับเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาละนี่ก็เป็นในส่วนของวิธีการใช้งานโครงการเราชนะสำหรับบัตรคนจนมีวิธีการใช้งานตามที่เราแบ่งปันนี้ไปนะครับถ้าไม่ชัดหรือไม่เคลียร์อย่างไรมีคำถามอื่นใดนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์มาใต้คลิปสอบถามกันได้ครับก็ยินดีที่จะหาข้อมูลนะแบ่งปันข้อมูลให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลกันครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญครับท่านอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ